เกินไปซะยาวเหยียดเมื่อกี้ก็อัปอัปเดตเวลาแล้ว
ครับ
นะครับเราก็สลับมาเป็นช่วงๆอ่ะข้ามมาประเด็นใหม่กันหน่อยคุณเกรซ
ฮะ
เค ที เอ็ม นะครับที่ผมติดทุกคนไว้เมื่อวันจันทร์
อือฮึ
เค ที เอ็ม เป็นหนึ่งในทีมที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดทีมหนึ่ง
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าผลการทดสอบในช่วงแรกของกาตาร์เทสเนี่ยจะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นัก
อืม
แต่เวลาต่อรอบนะครับที่นักบิดทุกคนของ เค ที เอ็ม ทำได้คือเร็วกว่าของเดิมของตัวเองที่ทำได้ทั้งหมดเลย
ถือว่าพัฒนาขึ้น
ใช่
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูทิศทางของ เค ที เอ็ม กันหน่อยดีกว่า
นี่ฮะ อัศวินสีส้ม
โอ้โหแต่นี่คือ Tech ทรี นะ
ครับ
ทำรถสวยมากเลย
นี่
แดนนี่เปโดซ่าครับ
ครับ
ก็เป็นนักบิดทดสอบที่มีอิทธิพลอย่างมากนะครับที่สามารถช่วยให้
<laughs>
เค ที เอ็ม นั้นพัฒนารถแข่ง อาร์ ซี สิบหก ก้าวขึ้นมาจนสามารถคว้าแชมป์ได้ในปีที่แล้วสามสนาม
ครับ
แล้วก็ขึ้นโพเดียมเกิน limit จนในปีนี้พวกเขาถูกตัดสิทธิ์ในการพัฒนาแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า เค ที เอ็ม เนี่ยก่อนหน้านี้พวกเขาไม่เคยคว้าแชมป์ได้เลย
ครับ
นะครับและการขึ้นโพเดียมก็ยังไม่ถึงฝั่งฝัน
อืม
ยังไม่ถึงโควต้านะครับดังนั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เค ที เอ็ม จะเป็นหนึ่งในสองทีมที่ยังคงพัฒนาเครื่องยนต์ได้
ครับ
พัฒนาเครื่องยนต์ได้แต่ก่อนที่จะล็อกสเปคนะครับคุณเกรซ
อืม
คือต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าด้วยเงื่อนไขเนี่ยปีที่แล้วพวกเขายังเกณฑ์ไม่ถึงเขาจะนะแล้วมันก็เลยทำให้ปีที่แล้วพวกเขายังสามารถพัฒนาเครื่องยนต์ได้
ฮะ
ตามกฎคือแต่ละช่วงฤดูกาลเนี่ยเขาก็จะนับช่วง off season มาจนก่อนที่จะส่งสเปคของฤดูกาลต่อไป
ครับ
ดังนั้น เค ที เอ็ม ก็ถือเป็นหนึ่งในทีมที่ยังได้สิทธิ์นั้นอยู่
อืม
เอาง่ายๆมีสองทีมที่พัฒนารถแข่งได้ทั้งคันก็คือ เค ที เอ็ม แล้วก็อีกทีมก็คือ Aprilia นั่นเอง
ฮะ
เนี่ยครับ
ความน่าสนใจอยู่ที่ เค ที เอ็ม
ใช่
เมื่อเทียบกันแล้วระหว่าง เค ที เอ็ม กับ Aprilia นะฮะ
อืม
ด้วยศักยภาพของทีม
ครับ
ที่เขาลุยเต็มรูปแบบนะ เค ทีเอ็ม
อ่า
เมื่อเทียบกับ Aprilia แค่สองคัน
ครับ
เค ที เอ็ม นี่ใส่เต็มเลย รวมถึงการใช้นักบิดที่น่าสนใจด้วย
อืม
เรียกว่าฝีมือดีเลยแหละ จากซีซั่นที่ผ่านมาก็เห็นกันแล้วครับว่าสามารถเก็บโพเดียมได้
ครับ
ครับ น่าสนใจฮะว่า เค ที เอ็ม อย่างที่คุณเก๋าบอกไปแล้วว่าเขายังสามารถพัฒนาได้ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะเอาออกมาบอกว่า Super Engine ยังไม่เห็นหรอก
ใช่
อ่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ทำอะไร
ใช่
ครับ
นะครับ มาดูผลการทดสอบบ้างครับ ผลการทดสอบของ เค ที เอ็ม นะครับรถที่เร็วที่สุด อาร์ ซี สิบหก เนี่ยทำเวลาอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด
อืม
ก็คือเป็นของ Miguel Oliveirra
ครับ
ตามหลังฟาบิโอ กวาตาโรอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดสองหก วินาที
อืม
นะครับส่วน teammate อย่างแบรดบินเดอร์เนี่ยจบการทดสอบครั้งแรกในอันดับที่ ยี่สิบสี่ เลยนะ
โอ้
ก็ตามอยู่ สองจุดศูนย์ศูนย์สี่ วินาที
ครับ
ส่วนหนึ่งที่ทำให้แบรดบินเดอร์นั้นมีปัญหาในการทดสอบครั้งแรกคือวันเสาร์เขาล้มหนักมากล้มสองครั้ง
ครับ อือฮึ
มันมันก็เลยทำให้ให้แพ็กเกจที่ทางทีมเตรียมไว้สำหรับการทดสอบเนี่ย มันแกว่งไปหมดเลยโปรแกรมการทดสอบของแบรดบินเดอร์ก็เลยรวน
อืม ครับ
นะครับดังนั้นวันวันแรกเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
ก็ต้องมาปรับตัวแล้วก็มา set up เริ่ม set up ใหม่ในวันที่สอง
อือฮึ
ก็เลยยังไม่ได้แบบทำ flying lap อะไรมากนัก
แค่เทสหนักไปหน่อย
<laughs> ล้มไปสองครั้งอ่ะ
<laughs> ครับ
นะครับเอ่อทีนี้ทางด้านของ Miguel Oliveirra ในภาพเนี่ยครับรถแข่งหมายเลขแปดสิบแปด
อืม
เขาก็บอกว่า เขาก็ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยจะกังวลมากนักนะกับเวลาที่ไม่ได้ขึ้นไปอยู่ใน top five หรือว่าอันดับต้นๆในการทดสอบครั้งแรก
ครับ
แต่ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยการทำงานของทีมในการ test ถือว่าออกมาค่อนข้างดีเลย
อืม
นะครับสิ่งที่เขาพอใจเลยนะครับแล้วก็ชัดเจนมากที่สุดคือ เวลาต่อรอบของเขาเองมันเร็วขึ้นกว่าเดิมคุณเกต
ฮะ
เป็นเวลาต่อรอบถ้าถ้าเกิดเทียบกับปีที่ผ่านมา ตัวเขาก็เร็วขึ้นกว่าเขาเองในที่กาตาร์
ครับ ผมว่าเขาอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจด้วยแหละ
อืม
เอาตั้งแต่ช่วงสนามสุดท้ายเลยนะที่ปอร์ติเมา
ครับ
การคว้าแชมป์ต่อแฟนความเร็วในบ้านเกิดตัวเองนะ
อืม
ทำให้เขาค่อนข้างมั่นใจยิ่งขึ้น
ครับ
ก็เนี่ยฮะ พารวมมาถึงช่วง Pre-season Test ด้วย
ครับ
เมื่อมันมีความมั่นใจ อะไรที่มันไม่เคยทำได้ มันก็ทำได้นะ
อืม อืม
อ่าฮะ มันก็ทำให้เขาพัฒนาการของเขาเนี่ยดีขึ้นอย่างที่เขาบอกว่าเวลาเขาดีขึ้น
ครับ
รวมถึง รถที่ทีมพัฒนาเพิ่มขึ้น
อืม
ครับทำให้เขาสามารถขยับอีก step หนึ่งได้ละ
ครับ
อ่าฮะ
เอ่อ โอลิเวร่าครับเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันชัดเจนแล้วนะครับคือทีมรู้แล้วว่าจะทำยังไงที่จะทำให้รถแข่งของ เค ที เอ็ม นั้น มีความเร็วมากขึ้น
อืม
มันน่าสนใจตรงนี้นะคือทีมรู้แล้ว
ครับ ใช่
แล้วก็มีไอเดียอยู่ สองสาม อย่างที่จะทำกับรถแข่ง ดังนั้นพอเรามาเห็นถึงจุดนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้หลายๆคนมองว่าอ่ะตอนนี้ KTM หมกอะไรไว้วะ
อ่า
หมกอะไรไว้อยู่หรือเปล่า
ครับ
เออ นะครับเอ่อ โอลิเวล่าก็ยืนยันนะครับว่าในการทดสอบ สอง วันแรกเนี่ย เคทีเอ็ม ก็ยังใช้รถแข่งแพ็กเกจเดิมอยู่ เป็นรถแข่งที่มีพื้นฐานหลักๆจากปี สองพันยี่สิบ
ฮะ
เครื่องยนต์เดิม แชสซีเดิม สวิงอาร์มเดิม
อืม
แต่ที่พวกเขาทดลองในการทดสอบ สอง วันแรกนะครับ ก็คือ Aero Fairing
ครับ
ที่ทดลองหนักๆเลยนะครับสำหรับ เคทีเอ็ม นะ
อืม
มี Aero Fairing สองสาม ดีไซน์นะครับ ที่ เคทีเอ็ม นั้นส่งลงไปทดสอบ
อือหือ
แล้วก็ โอริโอล่าบอกว่ากับการใช้เฟรมเดิม สวิงอาร์มเดิม แล้วก็เครื่องยนต์เดิม แล้วก็แชสซีใหม่เนี่ย ภาพรวมที่ที่มันออกมามันก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ เวลาเร็วขึ้น
อ่าฮะ
อืมนอกจากนี้เนี่ย เคทีเอ็ม ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนักนะ กับ สอง วันแรกก็มีการปรับเปลี่ยนอิเล็กทรอนิกส์นิดหน่อย
อืม
นะครับ แล้วก็การ setting ระบบการสะเทือนพวกช็อคอัพหน้าหลัง
ครับ
นะครับ คือนอกจากนั้นเนี่ย ผมว่าเขาเขาหมกอ่ะ เอาจริงๆคือหมกอะไรไว้สักอย่างนึงอ่ะ
อืมเป็น feeling คล้ายๆเล่นดัมมี่อ่ะ
เออ
อ่าคุณยังมีอะไรอยู่ในมือเนี่ย
ใช่
ไม่มีทางรู้
เออ
รอวันที่ต้องสรุปจริงๆแล้วว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้าง
อืม ใช่
อ่านั่นแหละจะได้เห็นกันว่ารถของ เค ที เอ็ม ในเวอร์ชั่นล่าสุดเนี่ยฮะจะแตกต่างดีขึ้นอย่างไร
ครับ
ครับ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เอ่อเราจับได้นะ จากภาพที่เห็นในการทดสอบที่ปล่อยออกมาตามสื่อต่างๆนะครับ
อืม
ก็คือ เค ที เอ็ม นั้นมีการทดสอบ Holeshot Device นะครับ ที่ติดตั้งทั้งหน้าและหลังเลย เป็นการทำให้รถของพวกเขาเนี่ยกดเตี้ยลงทั้งล้อหน้าและล้อหลัง
ครับ
ตอนที่จะออกตัว
อ่า
อืม
ก็อย่างที่เห็นหลายๆทีมใช้นะ
ใช่
ครับ
เอ่อ จากการทดสอบนะครับ โอริเวล่าบอกว่า การทดลองเนี่ยก็ Holeshot Device เนี่ยก็ได้ทดสอบไปตั้งแต่วันวันเสาร์วันแรกของการทดสอบนะครับ
อืม
ไออุปกรณ์ตัวเนี้ยมันช่วยให้เขาสามารถรักษาตำแหน่งที่ดีในการออกตัว
อืม
ไปจนถึงโค้งแรก
ครับ
ในการเลี้ยวนะครับ พอรถมันต่ำเนี่ย <coughs> จุดศูนย์ถ่วงมันมันต่ำใช่ไหมครับ
อ่า
มันก็สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยไปกับโค้งได้ดี โดยเฉพาะช่วงแรกที่อุณหภูมิยางมันยังไม่ยังไม่ยึดเกาะมากนัก
ครับ ฮะรวมถึงเป็นการสร้างโอกาสด้วยนะ
อืม คือถ้าถ้าออกตัวดีนะครับ
ใช่
สมมุติว่าโอเคกับนักแข่งที่เป็นมือใหม่หรือแม้กระทั่งคนที่ยังไม่เซียนในการอยู่แถวหน้า
อืม
อ่ะผมยกตัวอย่างอย่างนากากามิปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
ที่ตื่นเต้นอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีประสบการณ์นะครับการที่จะรักษารักษาอันดับได้ในช่วงแรกๆได้มันลำบากมาก
อืม ครับ
นะครับ และไอตัว Holeshot Device ตัวเนี้ยที่เพิ่มเข้ามานะครับ มันก็จะสามารถช่วยให้พวกเขาเนี่ยมีการออกตัวที่มั่นคงมากขึ้น
ครับ
และผ่านโค้งแรกไปด้วยการที่ไม่เสียอันดับมากมายเกินไป
อ่าฮะ ถ้าไม่พลาดไปเกี่ยวกันล้มนะ
ใช่
<laughs>
ส่วนอีกคนหนึ่งของ เค ที เอ็ม นะครับ อย่าง แบรด บินเดอร์ อย่างที่เราเรียนให้ทราบพอเขาพลาดล้มไปนะครับ สองครั้งในวันแรกเนี่ย ก็เลยทำให้ไม่ได้ทดสอบอะไรมากนัก
อืม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกัน
ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นหน้างานครับ ก็ต้องแก้ปัญหากันไป
ใช่
ครับ ทำได้แค่ไหนก็เอาตามนั้นไปก่อน
อืม
ครับ
อ่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นสำหรับ เค ที เอ็ม ในการทดสอบครั้งที่สองนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันศุกร์นะครับ
อืม
คือเราได้รับการยืนยันแล้วนะครับ ผ่านการสัมภาษณ์ทาง MotoGP ดอท คอม
ครับ
สำหรับ ไมค์ ไลเนอร์ นะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของ เค ที เอ็ม เขายืนยันนะครับว่า เค ที เอ็ม จะมีการพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่
อืม
อย่างแน่นอน
ฮะ
นะครับ ไอ้เครื่องยนต์ใหม่นี้เนี่ยเขาก็ยืนยันแหละว่ามันมันจะไม่ใช่ Super Engine เพราะมันจะใช้งบประมาณสูงเกินไป
อืม
คือถ้าเกิดใช้ Super Engine แล้วการจุดระเบิดมันมันแรงกว่าเดิมเกินไปอ่ะเขาก็ต้องมาแก้ใหม่รถแก้
ครับ
balance รถใหม่ทั้งหมดก็คือทั้งทั้ง
ใช่
frame ทั้งแชสซีทั้ง swing arm พวกนี้มันต้องมาแก้ใหม่
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ย เค ที เอ็ม นะครับ ตอนนี้พวกเขาค่อนข้างพอใจกับ balance ของรถที่ทำได้ในปีที่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็สิ่งต้องมาแก้นะครับก็คือตัว Aero Package
อืม
ก็คือ Aero Fairing ที่ที่จะมาช่วยให้รถของพวกเขานั้นมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ
หา
และสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะได้เห็นนะครับ เครื่องยนต์ใหม่มาแน่นอน
อือฮึ ครับ
นี่คือการยืนยันจาก เค ที เอ็ม นะครับ
อืม
แล้วก็เครื่องยนต์ใหม่ที่ไมค์ไลเนอร์เนี่ยเขาเขาบอกนะครับว่าเขาคาดว่าในการทดสอบ สอง วันเนี้ยนะครับ สองสาม วันเนี้ยเขาก็จะได้สเปคที่ happy แล้ว
อือฮึ
ก่อนที่จะส่งให้ฝ่ายเทคนิคของ MotoGP ตรวจ แล้วก็วัดสมรรถนะว่ามันอยู่ในกฎการแข่งขันหรือไม่
ครับ
หลังจากนั้นก็จะล็อกสเปค ซึ่งแน่นอน เค ที เอ็ม ผมเชื่อว่าเครื่องยนต์ใหม่น่าจะทำให้มีพละกำลังในช่วงทางตรงที่ดีขึ้น
อืม ก็มีเวลาที่เหลือเนี่ยฮะ สองสามวันนี้
ใช่
ครับ มาดูกันว่าสิ่งที่เขาหมกไว้นี่คืออะไร
เออ
เออ
เนี่ยแหละ มันน่าสนใจมากเลยนะไอสิ่งที่
อืม
เค ที เอ็ม นั้นหมกไว้แล้วก็ หลายๆทีมกังวลกันเนี่ยว่า เค ที เอ็ม อมอะไรไว้อยู่
ครับ
ผมก็เชื่อนะว่าด้วยฤดูกาลที่มันไม่ไม่ปกติแบบแบบเนี้ยมันต่อเนื่องกันมาเนาะ
ฮะ
งบประมาณของแต่ละทีมอ่ะมันก็ไม่ได้มีสูงมากนัก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่จะทุ่มงบไปกับการพัฒนารถใหม่ทั้งคันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ มันผลาญงบจนเกินไปอ่ะ
อืม
แล้วตัว เค ที เอ็ม เอ่ออย่างพีทไบเรอร์ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ในตอนเปิดตัวเขาเนี่ยเขาก็ยืนยันแล้วว่าจะไม่มี super engine ในปีนี้อย่างแน่นอน
ฮะ
และจะไม่พัฒนารถใหม่ทั้งคันอย่างแน่นอน
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่แต่ว่าเป็นการใหม่ที่ทำงานต่อยอดจากปี สองพันยี่สิบ
อ่า
เหตุผลที่เขาให้นะเขาบอกว่าเขาจะไม่ใช้ช่องโหว่ตรงนี้เนี่ยทำลายกีฬา
ครับ
ของพวกเขาก็คือ MotoGP
อือฮึ
นั่นแหละ
ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาคิดแหละครับ ผมมองว่าเรื่องอ่าอย่างที่คุณบอกงบประมาณเวลาสำคัญด้วย
อืม
เวลาในการพัฒนาน้อยลง
ครับ อืม
ทำอะไรได้ไม่ตามแผนที่วางไว้
ครับ
ครับ รวมถึงที่เขามองว่าเป็นการไม่เอาเปรียบเพื่อนจนเกินไป ทำให้เกมมันสนุก
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ถ้าเขา พัฒนาต่อยอดจากปีที่ผ่านมา แล้วทำให้ เค ที เอ็ม ไปได้ดียิ่งขึ้น
อือฮึ
มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับตัวเขาเองตัวทีม เค ที เอ็ม รวมถึงแฟนๆ MotoGP ด้วย จะได้เห็นอะไรที่มัน
ใช่ ใหม่ๆนะ
ใช่ครับสนุกขึ้น ผมว่าการที่แต่ละทีมมันสามารถสู้กันได้เนี่ย มันจะทำให้อ่า MotoGP เนี่ยมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นนะ มันจะไม่น่าเบื่อ
ใช่ ก็ถ้า ก็ถือผมก็ชื่นชมนะที่ เค ที เอ็ม นั้นเขาเขาตัดสินใจที่จะยังไม่ได้แบบลงทุนตูมใหญ่ๆในการพัฒนารถทั้งหมดอ่ะ
ครับ
มันก็เลยทำให้อ่า กีฬา MotoGP นั้นมันยังน่าดูอยู่
อืม
ไม่ได้เป็นการแบบ ทุ่มทุนสร้างแล้วก็ไป อาศัยช่องโหว่ตรงเนี้ย
ครับ
เอาเปรียบทีมคู่แข่งมากเกินไป
อืม ก็ทำในระดับที่เขาทำได้
อ่าฮะ
และมันไม่มากจนเกินไป
ใช่ครับ
และเขาคิดว่าเป็นผลดีกับทีมมากกว่า
อืม
อย่างที่คุณบอกว่า <laughs> ถ้าเครื่องใหม่นี่โอ้โหมันต้องรื้อหมดแน่นอน
ใช่
ต้องมาเซ็ตรถใหม่หาสเปคใหม่เพื่อให้มัน
อืม
รองรับกับเครื่องที่มันมีพละกำลังมากยิ่งขึ้น
อือฮึ
ผมว่าอันนั้นนะมันไม่คุ้มเลย
ใช่
ด้วยเวลาด้วยก็ไม่ทันแน่นอน
ใช่ครับ
ไปเสี่ยงในฤดูกาลก็เสี่ยงจนเกินไปอ่ะ
ใช่
อืม
อ่ะ